วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังเมรุวัดเทพศิรินทราวาส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ในพิธีพระราชทานเพลิงศพนางชดช้อยทวีสิน ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยชราภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุได้ เก้าสิบห้า ปีนางชดช้อยทวีสิน เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บิดาชื่อนายชูจูตระกูล และมารดาชื่อนางมีเลียนลายเลิศ ด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้น มัธยมศึกษาจากโรงเรียนมาแตร์เดอีวิทยาลัย หลังจากนั้นได้ศึกษาต่อด้านการออกแบบภายใน จาก Parsons School of Design New York สหรัฐอเมริกา เริ่มทำงานครั้งแรกที่บริษัท Sweet Home Furniture หลังจากนั้นได้ไปทำงานที่สถานเอกอัครราชทูตตุรกีประจำประเทศไทย ด้านครอบครัวสมรสกับร้อยโทอำนวยทวีสิน มีลูกด้วยกันหนึ่งคน คือนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี